วันนี้ตั้งใจไว้ว่า จะไม่พูดอะไร แต่พอเห็นสังกะลีน้อย นะโมมาเนาะคุยสักนิดนึง นั่งสมาธิได้เกิดบุญมากๆ เด็กวัดสังกะลี เก็บดอกบัวมาพับดอกบัว วันนี้รู้สึกว่าอากาศ ข้างนอกเนี่ย มันจะอบอ้าว ใจเราไปเกี่ยวไปข้อง ก็เลยรุ่มร้อนไปด้วยกัน สภาพ ของบ้านเมืองก็เหมือนกัน ในขณะที่ผู้คน เหินห่างไปจากศีลจากธรรม ความรุ่มร้อนความสับสน ของสังคมก็มากขึ้น แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะโลก เป็นอย่างนี้ ถ้าเรายกใจออกห่าง ไม่ไปเกี่ยวไปข้อง ไม่ไปยึดไปติด แม้ว่าโลกมันจะวุ่นวายมันจะเดือดร้อนอย่างไร ใจเราก็สงบเป็นสุขได้ ถึงแม้โลกมันจะสงบร่มเย็น หมายถึงโลกแผ่นดิน สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันจะเย็นสงบหิมะตก ผู้คน มีความรักมีความเมตตาปราณีต่อกัน แต่ถ้าใจเราขาดศีลขาดธรรมก็จะรุ่มร้อนขึ้นมา ใจจึงเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน โลกอันจิตนำไปจริงๆจิตเตนะนิยติโลโก โลกอันจิตนำไป พวกเราทั้งหลาย ที่ได้มาอยู่ในวัด ก็เพราะจิตนำมา หรือผู้ชมอยู่ทางบ้าน ติดตามฟังอยู่ทางบ้านก็เพราะจิตนำมา เนี่ยใจเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก จิตใจที่มีคุณธรรมมีศีลมีธรรมเจือจานอยู่ ก็จะทำให้เรา พยายามที่จะสร้างประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้า นั่นคือพยายามเก็บเกี่ยวบุญกุศล ทำลายความเห็นแก่เนื้อแก่ตัว ถ้าคำว่าบุญคำว่าคุณงามความดี แม้มันจะแลกมาด้วยเลือดชีวิตหรือน้ำตา มันจะทุกข์ยากลำบากแค่ไหน บุคคลผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลหวังประโยชน์ ก็จะดั้นด้นต่อสู้ภาคเพียร เหมือนพระโพธิสัตว์ จะเหนื่อยแค่ไหนจะทุกข์แค่ไหนจะลำบากแค่ไหน ยิ่งมีความทุกข์มีความลำบาก นั่นก็เหมือนกับว่าบารมีมันจะแก่กล้าเร็วยิ่งขึ้น แต่บุคคลผู้ย่อท้อ ไม่สู้ไม่มีความอดทนไม่มีวิริยะภาคเพียร เจอปัญหาก็ถอย เมื่อเป็นคนอ่อนแอจิตใจอ่อนแอจิตใจไม่สู้ กว่าจะประสบผลสำเร็จในชีวิต ก็ยากหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลย ไม่ว่าคดีโลกคดีธรรม แต่เรา ผู้ที่สนใจใฝ่ศีลใฝ่ธรรมเนี่ย เราก็พยายามต่อสู้ ไม่สู้กับใครนะ สู้กับใจตนเองสู้กับกิเลสของตนเอง วันนี้ได้พิจารณาหลายๆเรื่อง ได้ทราบข่าวคนนั้นก็ตาย คนนี้ก็ตาย คนนั้นก็ยังหนุ่มคนนั้นก็ยังสาว สุขภาพแข็งแรง บางทีเจ็บป่วยวันสองวัน ก็ตายจาก ก็เลยมองไปรอบๆด้าน แล้วก็ย้อนเข้ามาสู่ชีวิตตนเอง ทุกคนก็ใกล้วันเวลา ที่จะต้องจากโลกนี้ไป วันเวลาของชีวิตหมดไปทุกวันทุกวัน หมดไปทุกชั่วโมงหมดไปทุกนาที หมดไปทุกขณะจิต หายใจเข้าหายใจออก เวลาของชีวิตก็หมดไป หมดไป ความแก่ความเจ็บความตายก็ใกล้เข้ามาทุกขณะจิต เหมือนเหมือนกัน บุคคลผู้ไม่ประมาท ก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของตนเอง ให้มันสมบูรณ์ได้เร็วที่สุด โดยเฉพาะหน้าที่ในการขัดเกลา หน้าที่ในการขัดเกลากิเลสตัณหา ความโลภความโกรธความหลงในใจของตนเอง เป็นเรื่องที่ น่าพินิจพิจารณาเป็นอย่างมาก เพราะไม่รู้ว่าเราจะทำได้แค่ไหน เมื่อมีอารมณ์ มาชวนให้รักชักให้ใคร่ ก่อกวนให้โกรธเราก็ยังโกรธยังหงุดหงิดยังขุ่นเคือง มันจะไปรอวันนี้วันพรุ่ง ด้วยความเป็นจริงมันก็ไม่สมควรรอ วันนี้โกรธก่อนพรุ่งนี้ไม่ค่อยโกรธ พรุ่งนี้ค่อยไม่โกรธก็ทำไม่ได้ วันนี้โลภก็โลภไปก่อนพรุ่งนี้ไม่จึงไม่ต้องโลภ มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเราโกรธวันนี้ทุกข์ก็เกิดวันนี้ โลภวันนี้ทุกข์ก็เกิดวันนี้ ยิ่งเราโกรธบ่อยเกลียดบ่อยกลัวบ่อยอิจฉาริษยาบ่อยโลภบ่อย มันก็เพิ่มความรุนแรง เพิ่มความชำนิชำนาญ ภาษาธรรมะเรียกว่าเพิ่มอาสวะ เพิ่มกิเลสตัณหาอาสวะหมักหมมลงในกระแสจิตวิญญาณ มากขึ้นเท่านั้น หนาแน่นขึ้นเท่านั้น ขุดลอกยากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเรามีความอดทน รู้เท่าทันมีสติตามทันแล้วก็ ข่มจิตข่มใจ ถอดถอน อารมณ์เหล่านั้นไม่ให้จิตไหลไปตามกระแส ไปรักไปโกรธไปเกลียดไปกลัวไปอิจฉาริษยาตามอารมณ์ นั่นมันเป็นบารมี ขันติบารมีวิริยะบารมีอุเบกขาบารมีปัญญาบารมี หมดเลย เมื่อเราตั้งสติได้ ละอารมณ์นั้น ไม่ไหลไปตามอารมณ์ฝ่ายต่ำ หรือแม้แต่ฝ่ายดีฝ่ายงามฝ่ายจะ เป็นบุญเป็นกุศลถ้าละได้ก็จะเข้าสู่การชำระจิต อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ถ้าใครทำได้เร็ว วาสนาบารมี บุคคลผู้นั้นก็จะเต็มได้เร็ว เป็นเรื่องของบุคคลจริงๆ เป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของใคร แต่เราหลงอารมณ์ อารมณ์เป็นใหญ่หลวงปู่ชาบอกว่า คนหลงโลกคือคนหลงอารมณ์ คนหลงอารมณ์ก็คือคนหลงโลก ไม่ใช่หลงธรรมดาหลงข้ามภพข้ามชาติ หลงจนร่วงลงสู่อบายเลยเนี่ย ไม่มีใครช่วยใครพระเจ้าก็ช่วยไม่ได้ พระพรหมผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้แม้แต่พระพุทธองค์ ก็ทรงเป็นเพียงผู้ชี้ผู้บอก แต่หน้าที่ในการประพฤติปฏิบัติ หน้าที่ในการเดินทางมันเป็นหน้าที่ของเราผู้ฝึกผู้ฝน ผู้ยังลอยคออยู่ในวัฏสงสาร จะต้องภาคเพียรพยายามยกตนออกจากลมเลน กระแสของกิเลสตัณหาให้ได้ ชีวิตนี้ถือว่าเรา เป็นชีวิตที่ประเสริฐนะ ถ้าพูดโดยความเป็นจริงแล้ว ชีวิตนี้ถือว่าเป็นชีวิตที่ประเสริฐ เราได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์มา เราทุกคนทั้งที่อยู่ที่วัดทั้งที่อยู่ทางบ้าน แม้หน้าตาจะเป็นอย่างไรผิวพรรณจะเป็นอย่างไรสวดทรงจะเป็นอย่างไรฐานะจะเป็นอย่างไร ต่อให้พิกลพิการตาบอดหูหนวก <coughs> ง่อยเปลี้ยเสียขา แต่ว่าเรามีศรัทธา มีความศรัทธามีความเชื่อ แล้วก็มีความเพียรพยายาม แม้จะอยู่ในสถานะไหน เราก็ยังอุตส่าห์ ให้ทานรักษาศีล ฟังเทศน์ฟังธรรม ทำงานกลางทุ่งกลางท่าอยู่ในตลาดในที่ชุมชนสลัมต่างๆเราก็พยายาม ที่จะใช้วันเวลาของชีวิตให้หมดไปกับการศึกษาธรรม จากการฟังก็ตาม จากการอ่านก็ตาม หรือพยายามที่จะทำตัวเป็นแบบ อย่างที่ดีให้กับลูกกับหลาน ให้กับบุคคลข้างเคียง ที่จริงแล้วในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญบารมีมันทำได้ทุกที่ แม้แต่ขับรถขับเรืออยู่ในกฎจราจร ไม่รีบร้อนเกินไป เมื่อมีผู้รีบด่วนก็หลบให้หลีกให้ ยิ่งรถของ แอมบูเลนซ์ รถโรงพยาบาลรถกู้ภัย เขาเปิดไซเรนว้าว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  เราหลีกทางให้หลบให้ จอดให้ได้ก็ยิ่งดี นั่นได้ทำหน้าที่ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลแล้วลองดูว่าจิตใจเราจะงดงามเบิกบานขึ้นมาแค่ไหนความสุขเล็กๆหรือบางทีเป็นความสุขอันใหญ่หลวงด้วย เมื่อรถโรงพยาบาลรถกู้ภัย ขอทางวิ่งมาเนี่ย เราหลบให้ แล้วนึกดูต่อไปว่า อาจจะมีคนเจ็บหนัก อาจจะมีคนอยู่ในขีดอันตราย เราช่วยได้แค่เสี้ยววินาทีให้เขาไปได้เร็วยิ่งขึ้นถึงมือหมอได้เร็วขึ้น เมื่อเรานึกอย่างนี้ ความรู้สึก อิ่มใจสุขใจเกิด รถดับเพลิงอย่างนี้ เกิดไฟไหม้เกิดอันตราย เราหลบให้หลีกให้ รถดับเพลิงไปได้เร็ว อาจจะดับ ไฟได้เร็วขึ้น1 วินาที2 วินาทีหรือเป็นนาทีอาจจะช่วยชีวิตคนได้ เห็นไหม เคารพกฎจราจร ให้กำลังใจผู้ที่เหน็ดเหนื่อยเพื่อบ้านเพื่อเมืองอย่างในเวลานี้ อาตมาได้ทราบข่าวว่าโควิดระบาดหนักมาก โยม มาเล่าให้ฟังโทรศัพท์เล่าให้ฟังเมื่อตอนเย็น ในสนามบิน ก็มากในคุกในตารางก็เยอะ คุณหมอคุณพยาบาล หน่วยแพทย์ก็ได้รับ เชื้อมา พ่อก็มีแม่ก็มีสามีก็มีภรรยาก็มีลูกก็มีต้องรับผิดชอบ แต่งานเนี่ยมันเหนือสิ่งอื่นใดความเสียสละนี้ มันน่ากราบไหว้หัวใจของเขาเหล่านั้น บางคนก็จบชีวิตลง หลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนก็มีแต่บ่นมีแต่ด่า เกิดมาเพื่อด่าเพื่อตำหนิ ตนเองก็ไม่รู้ว่าทำอะไรให้กับแผ่นดินบ้าง ลองคิดใหม่ทบทวนใหม่ ทุกคนมีความผิดไม่ได้ แตกต่างกันนะ จะมากจะน้อยนั้น ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ทุกคนมี ถ้าเราพยายามให้กำลังใจกันบ้าง แล้วก็พยายามปรับปรุงตัวเองหันมาทำประโยชน์ ทุกคนคือเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตาย ไม่มีใครอยากผิดไม่มีใครอยากชั่ว ทุกคนอยากทำถูก ทุกคนอยากเป็นคนดีทุกคนอยากมีประโยชน์ทุกคนอยากมีตัวตนมีที่ยืนในสังคม เป็นที่ยอมรับของสังคม แต่ถ้าเรายอมรับตนเองไม่ได้ เป็นยังไง อยากให้คนยอมรับเรา แต่ถ้าเรายอมรับตนเองไม่ได้ เรายังทำคุณงามความดีไม่ถึง ยังมีความเห็นอกเห็นใจคนไม่พอ ทำหน้าที่ตนเองยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรจะทำ ยังมีข้อบกพร่องอยู่มาก เราก็ต้องให้โอกาสคนอื่น ให้กำลังใจเขาบ้าง ทำดีต่อไปเราก็จะแก้ไขตนเองแล้วก็ทำดีต่อไป ให้กำลังใจคนอื่นได้ทำดีต่อไป โลกจึงจะอยู่ได้ อันนี้ก็เป็นการสร้างบุญบารมีเหมือนกันนะ ละชั่ว ละบาปอกุศล อาสวะต่างๆก็จะไม่พอกพูนไม่เพิ่มพูน มาทำคุณงามความดีสร้างกุศลให้ถึงพร้อม นั่นบารมีจะแก่กล้าขึ้น ความสว่างรุ่งเรืองของชีวิตดวงจิตจะสูงยิ่งขึ้นสว่างยิ่งขึ้นสะอาดยิ่งขึ้น ในขณะที่มันสะอาดขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น มันก็มีการชำระอยู่ในตัว เหมือนญาติโยมทำบุญให้ทาน ให้เพื่อละความตนีถี่เหนียว ละความเห็นแก่ตัว เราสมาทานศีลก็เป็นอุบายเอาชนะการเบียดเบียนไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ไม่เบียดเบียนชีวิตไม่เบียดเบียนร่างกายไม่เบียดเบียนทรัพย์สิน ไม่เบียดเบียนของรักของหวงคนอื่น ไม่ใช้คำพูดเบียดเบียนให้เขาต้องเป็นทุกข์ เราโกหกเขาก็เหมือนกับเขาโง่ เราคิดว่าเขาโง่หลอกได้เราจึงโกหกจึงหลอกลวง เราพูดคำหยาบก็ดูถูกเขา เหมือนกับเขาเป็นคนโง่ไร้สติปัญญา เราจึงด่าเขา พูดคำหยาบว่าเขา ต้องการให้คนแตกแยกแตกความสามัคคี จึงพูดส่อเสียด พูดส่อเสียดยุยงให้ เข้าใจผิดยุยงให้แตกร้าว เป็นฝักเป็นฝ่ายให้เขาห้ำหั่นกันเองฆ่ากันตายเราก็จะสะใจได้ นี่อารมณ์คนบางคนเป็นอย่างนี้ พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ อันนี้ก็ไม่เหมาะไม่ควร ศีลข้อที่สี่อย่างนั้น ข้อที่ห้า เจตนาเว้นจากการดื่มเสพเครื่องดองของเมา ไม่ใช่สุราอย่างเดียว ของเมาทุกชนิด ไม่ว่าจะสูบ จะอม จะดม จะเคี้ยว สูบดมอมเคี้ยวเข้าไปแล้วทำให้บุคคล ขาดสติ กลับกลายเป็นคนประมาท แม้ไม่สูบ ไม่เสพ ไม่ดื่ม ไม่กิน แต่เป็นคนขาย เป็นคนสนับสนุน เป็นคนส่ง ก็เท่ากับสนับสนุนเขา เคยมีบ้างไหมว่า พวกที่ขายเครื่องเมาของเมาทั้งสูบทั้งอมทั้งดมทั้งเคี้ยวทั้งดื่มเข้าไป เมื่อคนตายเพราะเมาเกิดอุบัติเหตุ ตายเพราะเมา ทะเลาะวิวาทฆ่ากันตายเพราะเมา ตบตี ครอบครัวแตกแยกแตกร้าว เพราะเมา ผู้ที่ขายเครื่องดื่มเครื่องกินของเมาเหล่านี้ ยิ่งยาเสพติดผิดกฎหมายเนี่ย จับพ่อแม่เป็นตัวประกันฆ่าพ่อแม่ทิ้ง ฆ่าคนทิ้ง ตนเองไม่รู้สึกรู้สาเนี่ย คนขายสิ่งเหล่านี้ สนับสนุนสิ่งเหล่านี้ ผู้ผลิตสิ่งเหล่านี้ เคยสลดใจบ้างไหม เคยมีจิตสำนึกบ้างไหมว่า ตนเองเป็นผู้มีส่วน เป็นผู้มีส่วนเป็นต้นเหตุ พูดให้ผัวเมียเขาแตกร้าวสามัคคี พูดให้เพื่อนทะเลาะวิวาทกันถึงเข็นฆ่าตายก็ได้ พูดส่อเสียดเนี่ย ฉะนั้นศีลเนี่ย จึงเป็นอุบายแห่งการเบียดเบียน ทั้งตนเองและผู้อื่น ทางตรงทางอ้อม เมื่อเรามีศีลแล้ว สุคติ สุแปลว่าดีว่างามว่าง่าย คติแปลว่าที่ไป นั่งอยู่นี่ก็ไปได้ นอนอยู่ก็ไปได้ คือจิตใจเราเนี่ย มันมีความสุข ไปสู่ที่สุขที่สบาย ไม่กล่าวถึงตายนะ ไม่กล่าวถึงต้องเดินไปไหน เมื่อเรามีศีลมีธรรมนอนหลับก็ฝันดี คิดก็คิดแต่เรื่องดีไม่มีทุกข์ สีเลนะสุขติงยันติ ไปสู่สุคติในโลกนี้โลกหน้า จะไปสู่สังคมไหนก็ไม่เดือดร้อนเป็นทุกข์ เพราะเราไม่มีโทษจากการผิดศีลผิดธรรม สีเลนะโภคสัมปทา โภคสมบัติ จะเกิดขึ้นมีขึ้นก็เพราะศีล ถ้าไม่มีศีลรวยล้นฟ้าก็โดนยึดทรัพย์ โดนจับโดนปรับ หรือโดนเขาเอาคืน โดนปล้นโดนอะไรก็แล้วแต่ สีเลนะนิพุติงยันตินิพุตินิพุติง แปลว่าเย็นเย็นอกเย็นใจไปสู่ที่เย็น แม้แต่มหาปรินิพพาน ก็มีศีลนี้เป็นสิ่งนำทาง เป็นเบื้องต้น นี่ เราสร้างบุญบารมีจากทานจากศีลสู่ภาวนาสู่การฟังเทศน์ฟังธรรม ดังนั้นจึงเชิญชวนพี่น้องเหล่าพุทธบริษัท แม้แต่พี่น้องต่างลัทธิ ต่างศาสนาไม่ว่าจะเป็นคริสต์เป็นอิสลามพราหมณ์ซิก หรือใครๆก็แล้วแต่ อาจจะมาเจอโดยบังเอิญ เห็นโดยบังเอิญ ก็ชวนให้เราเห็นทุกคนทุกชีวิตแม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ย คือพี่คือน้องคือเพื่อนร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตาย เราไม่เบียดเบียนเขาเขาก็ทุกข์พอแรงเหมือนกับเรานี่แหละ ร้อน กายก็ทุกข์ ร้อนใจก็ทุกข์ หนาวก็ทุกข์ หิวก็ทุกข์ พลัดพรากก็ทุกข์ ประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็ทุกข์เจ็บป่วยก็ทุกข์หวาดกลัวก็ทุกข์ อย่างเวลานี้นี่ โรค โควิดระบาด ทุกคนเริ่มอยู่ยากทุกคนเริ่มกระวนกระวาย แรกๆอาตมาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอมาวันสองวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล่น รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว แต่ก่อนอาตมานึกสบายสบายอยู่ แต่พอมาเมื่อวานมาวันนี้ เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วมันอันตรายมาก คนที่อยู่ในเหตุการณ์บุคคลที่ต้องใช้ชีวิต อยู่ กับการทำมาหากินอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ยิ่งต้องรับผิดชอบกับครอบครัวกับลูกกับหลาน อาตมาว่าพี่น้องเหล่านั้นยิ่ง ทุกข์ทรมานในจิตในใจมากๆเลย ฉะนั้นเราจะไม่แบ่งแยกว่าเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นพราหมณ์อะไรก็แล้วแต่ ให้เรามองว่าเราคือพี่คือน้องคือเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตาย อะไรที่เราพอจะช่วยกันได้ เป็นวัตถุสิ่งของเป็นคำพูดคำจา ก็อยากให้เราช่วย แม้ทำอะไรไม่ได้ก็ให้กำลังใจกัน มีความปรารถนาดีต่อกัน โลกสันนิวาสเนี่ย จะมีสันติสุขมีความสงบร่มเย็นก็เกิดขึ้นจากจิตใจของเราผู้มีธรรมนี่แหละ ผู้มีศาสนานี้ โลกนี้จะมีแรงเพราะแรงคนดี แรงใจ ให้กำลังใจ ให้โอกาส อันนี้สำคัญมากๆนะ วันนี้อาตมาก็คงจะใช้เวลาเพียงเท่านี้ อนุโมทนาสาธุ กับหลวงปู่หลวงตาพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อย ผ้าขาวแม่ชีเด็กวัดนะโม ทั้งที่ญาติโยมอยู่ที่นี่ทั้งที่อยู่ทางบ้าน ทั้งพม่าทั้งไทยทั้งลาวทั้งเขมร หรืออยู่ที่ใกล้ที่ไกลออสเตรเลียอังกฤษไอร์แลนด์อเมริกา อินโดนีเซีย รัสเซีย จีน เยอรมันที่ ได้ทราบข่าวว่าติดตามเราอยู่ก็อนุโมทนาสาธุเด้อ ท้ายที่สุดก็ขออาราธนาอ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรมาจงล้อมรวมเป็นตบะ เป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยส่งไปถึงพี่น้องเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทุกหมู่เหล่า ตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยไปถึง ผู้คนไม่ว่าจะเชื้อชาติไหนภาษาใดศาสนาใด ก็ขอให้ได้มีส่วนในบุญในกุศลด้วยกัน ถ้ามีทุกข์ก็ขอให้พ้นไปจากทุกข์ถ้ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่ง สุดท้ายขอบุญกุศลเหล่านั้นจงสะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาคุ้มครองเราท่านทั้งหลาย ให้ได้มีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอน ของพระศาสดาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ สาธุ